เอาละครับ ตอนนี้ก็ส่งเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวพี่หม่อนน่ะกับป้าไหมเนี่ยจะขับกลับเข้าเมืองเขาวังเลยครับเพชรบุรีไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับผม BigChorn รถบ้านนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะไปส่งรถนะให้กับป้าไหมนะครับที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับโซนิคคันนี้มีเจ้าของแล้วนะครับทะเบียนเก้าศูนย์แปดนะแต่ว่าป้าไหมเขาไม่สนใจหรอกครับก็ผมไปถึงแล้วเนี่ยผมจะไปทำโอนให้ป้าไหมด้วยนะราคานี้เดี๋ยวผมโอนให้ฟรีเลยนะฮะเอาละครับเดี๋ยวเราเดินทางไปส่งป้าไหมกันครับถ้ามีอะไรน่าสนใจเนี่ยผมจะถ่ายให้เพื่อนเพื่อนพี่ๆป้าๆน้าๆอาได้ชมกันครับไปฮะ เอาละครับผมออกจากบ้านเนี่ยตอนนี้เวลา สิบโมงสิบหกนาทีนะใช้เวลาประมาณชั่วโมงไปปลายๆเกือบสองชั่วโมงนะครับคาดว่าจะถึงประมาณช่วงเที่ยง อ่าแล้วครับตอนนี้ก็เติมมันไปห้าร้อยบาทดูคันนี้สวยจริงๆเออจริงๆนะครับสวยจริงครับแล้วก็ต้องว่าสภาพดีมากๆนะแล้วผมก็จัดสภาพ คือ ซื้อไปไม่ต้องซ่อมอ่ะ นะฮะสำหรับคนที่ไม่มั่นใจรถเชฟเนี่ยผมเข้าใจได้เลยนะนะครับแต่ว่าก็ คืออยากให้มองงี้ฮะมุมกลับเนี่ยอยากให้เออถือว่าเราได้ใช้รถดีราคาไม่แพงนะครับไม่ต้องซื้อกับผมก็ได้นะครับขอแค่ซื้อกับเจ้าของโดยตรงเนี่ยโดยที่มีประวัตินะหรือว่าได้สอบถาม ไปว่าแบบเออทำเกียร์ไปหรือยัง อ่าระบบน้ำความร้อนเป็นยังไงบ้างอะไรแบบนี้นะครับเพราะว่าซื้อกับเจ้าของโดยตรงเนี่ยหนึ่งเลยเราก็จะสามารถรู้ประวัติได้นะคุณผู้ชมครับนี่อย่างคันนี้สภาพดีมากๆแล้วก็ผมมาจัดสภาพให้เพิ่มเติมนะคุณผู้ชมครับต้องบอกว่า คันนี้ ผมประทับใจอ่ะ เออประทับใจจริงๆนะ ก็ต้องบอกว่ามีเนื้อคู่แล้วนะป้าไหมนั่นเองนะครับป้าไหมคนเพชรนะฮะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราก็คงต้องไปสัมภาษณ์ป้าไหมกันด้วยแหละนะครับโอเคครับเดินทางครับตอนนี้อยู่อ้อมน้อยละ ตอนนี้ผมก็อยู่ตรงเส้นมหาชัยนะครับ มุ่งหน้าสู่ แยก เขาเรียกว่าแยกธนบุรีปากท่อนะ เลี้ยวซ้ายนะครับตรงนี้ก็เสียวหัวกระบาลมากเลยครับไม่รู้อะไรจะตก แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวอาจจะแวะกินกาแฟสักหน่อย นะผมเป็น เอฟ ซี ของพันไทยนะ พี ที บัตรแดงฮะ เติมน้ำมันก็ได้ลดเติมแก๊สก็ได้ลด แล้วก็ซื้อน้ำ เอ่ออย่าง กาแฟพันไทยเนี่ยได้ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกเมนูเลยเออบัตรนี้คุ้มจริงๆแต่ว่าเหมือนเขาจะเปลี่ยนโปรแล้วนะแต่ถ้าเกิดว่าใครต่อโปรก่อนที่บัตรจะหมดอายุนะครับก็จะได้โปรนี้อีกหนึ่งปีนะซึ่งผมต่อไปแล้ว คุ้มมากๆเลยนะฮะ เดินทางด้วยพันไทยนะครับอันนี้เมื่อกี้เติมน้ำมันก็ใช้ พี ที ไปนะ เออลดไปสิบบาท ก็ไม่ธรรมดา นะได้สิบบาทนี่ก็ได้ลูกชิ้นไม้หนึ่งอ่ะ <laughs> เอาละครับเดินทางกันต่อครับเดี๋ยวเออไอพันไทยเขาไม่ได้โฆษณาอะไรให้ผมนะ <laughs> ผมผมพูดผมเองเออคือดีไงคือดีไงเออเราชอบอ่ะเออนะโอเคครับเดินทางกันต่อครับเวลาสองละ และนับต่อจากนี้ไปผมจะพากย์เสียงให้พี่ๆได้ฟังกันนะฮะ ตอนนี้เนี่ยอยู่ตรงครัวรุดโอรานนะครับซ้ายมือนะ แล้วก็ผมใช้ความเร็วอยู่ร้อยกว่าๆร้อยตลอดเลยนะครับ ตรงนี้ก็ยังไงก็อย่าดราม่ากันนะนี่น้ำปลาตาปลาหมึกถึงตรงนี้แล้ว เรามุ่งหน้าสู่แม่กลองนะครับ สมุทรสงคราม วันนี้ผมออกมานะฮะ ถนนโล่งใช้ความเร็วร้อยยี่สิบอย่างเดียว อ่า ใกล้แล้ว แป๊บเดียวถึงนะครับ เพราะว่าความเร็วเนี่ยคือต้องบอกว่า ร้อยยี่สิบ ร้อยสิบห้า ร้อยสิบ ตลอดนี่ข้างหน้าเจอเพื่อนนะดีใจมากนะ ผมบีบแตรทักทายไปด้วย นานๆจะเจอที ร้อยสาม คุณผู้ชม ไม่ดราม่านะครับ เพราะว่ามันโล่งไง คือต้องบอกว่าโซนิกเนี่ยไมล์มันจะแก่นะครับ คือไมล์มันขึ้น เอ้ยไม่ใช่ดิ เขาเรียกว่าไมล์อ่อนนะ เออ ใช่ใช่ใช่ไมล์อ่อน ก็คือเวลาเราเหยียบไปเนี่ย รถเนี่ยมันจะช้านะครับ แต่ว่าไมล์เนี่ยมันจะไปเยอะ เออ นะครับ วิ่ง ร้อยสามสิบ ก็สักร้อยยี่สิบนะครับ นี่ตรงนี้เห็นภูเขาแล้ว ใกล้แล้ว แล้วเดี๋ยวตรงนี้นะผมเจอด่านนะ ใจเสียวแวบเลยนะฮะ แต่ต้องบอกว่ารถของเราไม่มีอะไรครับ ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างเลยนะฮะ หลังจากออกจากด่านปุ๊บผมก็ใส่ต่อเลยฮะ ไม่ยั้งเลยครับ ตรงนี้ครัวช้อนทองแล้วนะ ตรงแยกวังมะนาวนี่ ซ้ายมือเนี่ย ตรงนี้มันจะเป็น ผมเรียกช้อนทองอ่ะ แต่มันไม่ใช่ครัวช้อนทองหรอกนะ อืม ร้อยยี่สิบ นี่ดู เมื่อกี้จำนะ ดึงดึงดึงนิดนิ่งนะ โอ้โห นี่ป้ายโฆษณานี่ผมก็ถ่ายติดมาด้วยนะครับ ผมไม่ได้เงินสักบาทนะนะ ว่า <laughs> นะ เออ นะครับ ก็เจออะไรผมก็ถ่ายหมดครับ ระหว่างทางครับ นี่ใกล้แล้วนั่นนะภูเขา ภูเขาวังครับ ถึงแล้ว เอาละครับผม ตอนนี้ผมก็ขับถึงร้านป้าไหมแล้วนะครับ ป้าไหมบ้านอยู่ฝั่งนู้น นี่ ฝั่งนี้เป็นร้านชำนะฮะ โห โคตรคลาสสิกเลย อยู่ในตัวเป็นเพชรนะ ดูขนม
มีเคยมาถ่ายโฆษณาด้วยนะเจ้าเนี้ยที่บ้าน
เออ เท่ครับป้าไหม
นานมากแล้ว
นี่ อันนี้คือขายนะ ไม่ได้โชว์นะ
อันนี้ขาย
เรียงแล้วสวยเลย
เมื่อนานมาแล้วเขามาถ่ายโฆษณา
อ๋อนี่คือกาแฟโบราณนะเนี่ย เออ แบบ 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 แบบขายเงี้ย แบบเม็ดละบาทสองบาทนะ
อะฮะ
โคตรเท่อะ เอาละครับคุณผู้ชมครับ หลังจากได้เอ่อลองขับไปเรียบร้อยเนี่ย ตอนนี้ผมก็มาส่งรถให้กับป้าใหม่นะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมทำเรื่องโอนเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มารับเล่ม เสียงเวฟดัง เดี๋ยวมาสัมภาษณ์ป้าใหม่กัน ป้าใหม่ครับ หลังจากป้าใหม่ลองรถแล้วเป็นยังไงบ้างฮะ
อ๋อรถวิ่งนิ่มอะค่ะ
ถูกใจ
แล้วก็ถูกใจมาก สีเนี่ยมันก็เหมือนกันในคลิปนะคะ มันจะเงาขาวโอโม่เลยค่ะ
ฮะ เงาขาว เอาป้า ป้าใหม่แล้วเรื่องราคาเป็นยังไงบ้าง เหมาะสมไหม
ราคาเหมาะสมถูกค่ะ
แล้วต้องบอกว่าป้าไหมบอกที่บ้านว่าแสนฟ้าๆนะ
ใช่ บอกคุณพ่อไว้แสนกว่าแล้วบิ๊กชอนมาบอกว่าอ่า
แล้วแล้วเขาเชื่อด้วย แปดแปดหมื่นกว่าบาท อุ้ย
อุ้ยแปดหมื่นกว่าบาท
แปดหมื่นกว่าบาทหมื่นกว่าบาทป้าไหมจะไม่บอกอย่างนั้น
พ่อตกใจเลยค่ะ
โอ้บอกเฮ้ยทำไมมันถูกจัง เอาละครับ ก็ตอนนี้เอ่อ ป้าไหมมีอะไรอยากจะบอกบอกกับ เอฟ ซี BigChorn รถบ้านบ้างฮะ
อ๋อ เนี่ยถูกใจรถ BigChorn หลายยี่ห้อค่ะ
แต่ไม่ทันทันที
หลาย แต่ว่าซื้อไม่ทันนะมีคนซื้อไปก่อนก็เลยได้คันนี้มา
นะ
โอ้โห ยิ่งถูกใจกว่าคันที่เราต้องการอีกอะค่ะเลยติดใจคันนี้สวยมาก
คันนี้สวยนะเพราะว่า น้องชายพี่พี่ป้าไหมอะขับให้แล้วเทสโอ้โหขับแรง ถูกใจแน่นนิ่งไปหมด เอาละครับผม
ใจมากเลยค่ะ
อย่าเพิ่งเชื่อผมถ้าคุณยังไม่ลองเอง ก็วันนี้ผมและป้าไหมต้องขอตัวลาป้าไหมแล้วไปเลยนะ
ค่ะค่ะ
วันนี้อย่าลืมนะป้าไหมเล่นเก้าศูนย์แปด
เก้าศูนย์แปด
วันนี้หวยออกมาแน่นอนนะครับ
เลขสวย
ลาไปเลยครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายกดติดตามBigChornรถบ้าน เอาละครับ ตอนนี้ก็ส่งเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวพี่หม่อนน่ะกับป้าไหมเนี่ยจะขับกลับเข้าเมืองเขาวังเลยครับเพชรบุรีไปแล้ว บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมนะครับ